สองแอคชัน so, วันนี้เรามาจัดไฟด้วยเงิน450บาทแบบเ e บล c ชา n n e ลที่ผมกำลังไลฟ์ไม่ใช่ไม่ได้ไม่ได้ไลฟ์ไม่ได้ไลฟ์ที่ผมกำลังอัดวีดีโออยู่ตอนนี้นครับว่า450บาททำกันยังไงเดี๋ยวมาดูกันครับ สวัสดีครับพบกันแล้วครับผมนนทนันฟิเมกเกอร์แล้วก็เราอยู่กันที่ช่อง The Bell Channel ชาแนลฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไครป์กันด้วยนะครับขอบคุณครับรอบนี้ตัดผมมาแล้วครับตั้งแต่ร้านตัดผมเปิดก็เลยลองไปตัดผมดูตอนแรกเราเอาเรฟเลนที่เป็นเท่าแก่พักคครับจากอิตาลีวอนคลาสนะครับไปให้เขาตัดตัดไปตัดมาผมมองตัวเองในกระจกแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยไม่ใช่เท่าแก่นี่หวะนีเชานี่หวาก็เลยสกินเฮดไปเลยครับผมวันนี้อะครับประเด็นที่ หูที่ผมพูดไปข้างต้นนะครับจัดไฟด้วย450บาทนะครับถามว่าเอา่อทำไมมาโชว์จัดไฟถูกจริงๆผมก็อยากได้ไฟดีๆแบบพวกล่นพี่พี่เขาใช้อะครับแต่ว่าปัญหาก็คือณนะตอนนี้คือเอาเงินที่ไหนซื้อครับครับผมนั่นนะครับเพราะว่างานตอนนี้ก็ายากหายากครับครับผมก็ ผมจะพูดอะไรต่อเนี่ยคลิปนี้ครับเรามีสปอนเซอร์แล้วเราก็สปอนเซอร์หลาเจ้ามากเลยก็รู้สึกว่ากดดันไม่รู้ว่าจะเออเอาสปอนเซอร์ไปขึ้นตรงไหนบ้างก็จะหาที่วางไปเไรื่อยๆแล้กันครับผมวันนี้ผมจะมาโชว์การจัดไฟแบบที่ผมใช้ถ่ายอา่ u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  e e ของผมครับประจับที่ในช่อง The Bell Channel อะครับผมว่าใช้ไฟอะไรบ้าง ดูกันแล้วของทุกชิ้นผมก็สั่งมาจาก l a z a ด a ามาเลยนะครับหลอดตะเกียบของแลมตันนะครับผมเ,ออเราพูดชื่อแบรนด์ได้ไหมเนี่ยไม่เป็นไรครับแลมตันนะครับแล้วก็เป็น LED ที่มันเปลี่ยนสีได้มีรีโมทหลอดไฟก็จะเป็น LED ที่มีสีนะครับส่วน โฮมไฟตัวนี้ผมไม่รู้ว่าจะประเมินค่าท่าไหร่ได้เพราะว่าตอนนั้นเพื่อนย้ายบ้านนะครับก็ไปช่วยเพื่อนย้ายบ้านทีนี้เพื่อนก็บอกว่าให้เอาไปใส่รถมันผมดด้เอาไปใส่รถผมแล้วก็เข้ามาอยู่ที่นี่ครับอันนี้ก็ไม่แน่ใจว่าจะราคาประมาณเท่าไหร่เดี๋ยวเรา ไปดูกันเลยครับผมตอนนี้ก็คือนี่คือสภาพห้องตอนที่ยังไม่ได้ใส่แสงใสยไฟลงไปนะครับผมนะครับผมตอนนี้เป็นไฟ LED ที่มันสามารถเปลี่ยนเปลี่ยนสีได้ที่ผมใช้เป็นแบ็กกราวอะครับเป็นแบ็กกราวไลท์ก็มันสามารถกดเปลี่ยนสีได้เลยมันก็มีหลายสีก็ผมตั้งไว้ตรงนี้เพื่อส่องไปที่อุปกรณ์ชั้นตรงนี้ครับตรงนี้ก็เป็นหลอดไฟแบบนี้นะครับก็มาวางเอาไว้ ให้มันเป็นแบ็กกราวอะครับแบ็กกราวสีถ้าถามว่าเหตุผลในการวางวางไว้ทาไมผมเพราะว่ามันสวยดีก็เลยวาง,วาง,ว,างวางไปอะไรเงี้ยแล้วก็ข้างหลังคอมอะครับเดี๋ยวลองดูหลังคอมตัวนึงนี่เป็นอีกรอดหนึ่งเหมือนกันก็วางเอาไว้เดี๋ยวผมจะเสียบให้ดูอ่อยูอยูถ่ายหน้าไอ้ด้วยได้ไหมไอ้ไอ้อยากเห็นหน้าไอ้เห็นอยู่ใช่ไหมแล้วก็ส่วนโดมตัวนี้ครับผมมีอยู่แล้วเป็นของเก่าที่มันมีส่วนไส้ในมันนะครับไม่มีละผมก็ ใช้แรมตั้นตัวนี้มาใส่เอาไว้มีซอฟต์บล็อกครับมันให้แสงเวลากระทบหน้าเรามันจะไม่แข็งกำแพงห้องผมมันก็จะเป็นสีที่มันทึบอยู่แล้วแหละเพราะเวลาเลบปิดมา่านแต่ว่าถ้าสมมุติว่าพื้น,พ,นพื้นผนังห้องนะครับมันเป็นสีขาวผมก็ไม่รู้ว่ามาจอมาเป็นยังไงเหมือนกันเพราะว่าผมผมไม่เคยเป็นสีขาวมาก่อนสิ่งแรกเลยก็คือปิดม่านครับเพราะว่าไม่อยากให้แสงข้างนอกเข้ามานะครับผมผมจะเปิดไฟตัวนี้้วตอนนี้ข้างหลังเริ่มมีสีแล้วเห็นนะมันสามารถตัวรีโมทตัวนี้ครับผมมันสามารถแบบ เลือกสีได้เลยว่าเราต้องการสีอะไรตัวเนี้นเราก็ได้แบ็คไลท์ที่เป็นสีที่ผมใช้ประจำแล้วโอเคตอนนี้เราก็เจอกับนางแบบแล้วโคอีเจ้าเดิมครับผมเพื่อนๆสงสัยว่าเอ้ยทำไมเป็นโคอีอีกแล้วคลิปนี้ก็ผมลองติดต่อนั่งแบบคนอื่นไปแล้วแต่ว่าเขาเขาไม่มาครับก็เลย มีโคอี้มาคนเดียวและอีกอย่างหนึ่งโคอี้มีผู้ติดตามใน Facebook ค่อนข้างเยอะด้วยก็เลยจริงๆผมก็หวังอยู่เหมือนกันครับหวังเกาะโคอี้อะไรเงี้ยอ,อ,อาจจะทําให้ช่อง YouTube ของผมผม,มีคนดูเยอะขึ้นถ้าเกาะโคอี้อะไรประมาณนี้ครับผมตอนนี้ครับแบ็คไลท์ทั้งหมดนะครับไฟที่เป็นสีที่ผมใช้ประจําในการทำคลิปครับผมได้เปิดหมดแล้วทีนี้ครับหน้าของโคอี้ครับผมกับแบ็กกราวด์ครับตอนนี้มันมันดูมืดและดูเกินกันไปหมดครับ สีเดียวอะไรเงี้ยเราก็เลยเอาไฟอีกหนึ่งดวงครับมาวางเอาไว้ที่องศาเท่าไหร่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าง่ายๆก็คือสมมตว่าเรามองกล้องะครับมันคือเที่ยงตรงใช่ไหมครับผมไฟที่ผมตั้งเอาไว้ตอนนี้ก็คืออยู่ที่ประมาณประมาณบ่ายสองอ่าประมาณนั้นครับนี่คือช่วงประมาณบ่ายสองเดี๋ยวผมลองเปิดไฟให้ดูนะครับผมพังนี่ไงครับผมหน้าโอี้ก็จะสว่างขึ้นดูขาวมีชีวิตชีวามีออร่า ดูนวลสวยเออไอพึ่งสังเกตนะเนี่ยโบยูสวยนะเนี่ยเอาโบมาจากไหนเะนี่ยก็จะเป็นคุณทาให้ไงขายเลยแล้วกันก็ขอบคุณพี่ตั้มด้วยนะครับสำหรับปอนเซอร์โบอันนี้ขอบคุณด้วยครับผมก<า>็ผมก็พยายามขายไปเลยครับช่วงนหนน่าจะขายได้ก็ขายขายไปไฟตัวนี้ครับที่สองหน้าโคลีเพื่อ y, แยกกับแบ็กกราวข้างหลังนะครับเขาเรียกว่าที่ผมไปอ่านจ,จาก Google มานะครับผมแล้วก็ไปดูช่องยู u ูบของรุ่นพี่ๆที่เขาทํากันมาแบบดีมากเลย เขาเรียกว่าคีไลท์ถ้ามูนแลแปลตรงตัวว่าคีไลท์คืออะไรก็คือกุญแจไฟนั่นเองนะครับผมเหนียววะไอตัวนี้ครับเพื่อนๆหลายคนถามว่าถ้าไม่มีไอไฟตัวตัวนี้ครับเราใช้อะไรแทนได้บ้าง<ม>บางบ้านนะครับอาจจะมีโคมไฟแบบนี้สามารถเอามาสร้างเป็นคีไลท์ได้นะครับผมเดี๋ยวเราลองมาดูกันแบบคร่าวๆนะครับผมเราเปิดไฟพิงอัดเข้าหน้าโคอีโดยตรงมันก็จะดูน่ากลัวนะครับดูเหมือนผีเลยไฟมันจะแข็งนะครับแต่ว่า มันมีหลายวิธีครับผมที่ทําให้แสงมันซอฟลงก็อย่างเช่นถ้าผนังบ้านเราเป็นสีขาวอะครับผม ผนังบ้านเราเป็นสีขาวเราก็สามารถเอาไฟตัวนี้ครับส่องเปลากลับไปที่กําแพงให้ให้มันชิ่งกลับมาโดนหน้าเราได้ผมเป็นการซอบแสงนั่นเองกับแบบอีกวิธีนึงนี่ครับผมเรามีกล่องกล่องกระดาษที่มันเป็นสีขาวนะครับผมต้องใช้สีขาวเท่านั้นนะครับผมในการเบล่ว่าจะเป็นกล่องกระดาษหรือว่าเป็นโฟว่าเป็นดีเฟกท,ที่เป็นสีขาวครับเอามาใช้ได้หมดเลยในที่นี้ก็คือกล่องเนี้ครับสีขาวเพราะว่ามีคนมาส่งของเมื่อเช้านี้ก็เลยแกะกล่องนี้ลองมาเบลแสงดูนะครับว่ามันจะได้ผลไหมตั้งกองกระดาษไว้ตรงนี้ แล้วก็หันไฟอัดกลับกลับมาที่กล่องเพื่อสะท้อนไปที่หน้าโคอีเห็นไหมครับมันจะดูซอฟลงใช่ไหมใช่ใช,ใช่หรือเปล่าวะใช่ <laughs> แต่ถามว่าทำมันช่วยได้นะประมาณนั้นแหละผมไม่รู้พูดอะไรตอนนี้ผมงงตัวเองมากเลยพูดไปก็งงไป คลิปที่ผมชอบถ่ายครับผมจะใช้เลนขนาด25บมิลบนเซนเซอร์สต่อ3พอคูณออกมาแล้วก็คือคูณ2ก็คือ50มิมิลนั่นเองเพราะว่าเลนตัวนี้ครับผมมันมีเที่กว้างที่สุดเท่าที่ผมมี1 7มันจะทําให้มิติของภาพครับเห็นชัดขึ้นก็คือหน้าชัดหลังเบลอครับผมแบ็กกราวน์ก็จะเบลอหน่อยตอนนี้ครับแสงที่เข้ามาตอนนี้ครับก็คือคีล h t ตรงนี้นะครับในส่วนของตรงนี้เขาจะเรียกว่าคีล h t ที่วัดแสงมัน ที่เราเห็นนะครับตอนที่เราเปิดไฟเข้ามาที่หน้าของเราแล้วไฟมากระทบกับหน้าของเราส่วนอีกข้างเนี่ยครับผมที่อยู่คู่ตรงข้ามของคีย์ไลท์ครับเวลาส่องหน้าฟิลไลท์นะครับผมฟิลไลท์ครับเราใช้ไฟดวงเดียวกันกับคีย์ไลท์ก็ได้ครับข้างเนี่ยครับเราอาจจะตั้งโฟมหรือรีเฟกสามารถสะท้อนกลับเข้ามาที่หน้าของเราเป็น ฟิวไลท์ได้นั่นเองในที่นี้ของผมมันจะเป็นจอคอมพิวเตอร์นะครับผม,ผมตรงนี้ครับผมผมก็จะเปิดแบ็กกราวในหน้าจอ,อคอมพิวเตอร์ของผมสร้างเป็นฟิวไลท์ให้มันโดยการเปิดอะไรก็ได้ครับที่มันเป็นสีขาวนี่มันจะกระทบหน้าของเราอยู่ประมาณตรงนี้พอเราเปิดหน้าจอไฟอีกข้างหนึง่งเข้ามาแล้วก็จะสะท้อนอีกข้างหนึงงน่งเป็นฟิวไลท์ท่านที่ผมอาจจะอธิบาย งงมึนๆหน่อยแต่ถ้าอยากจะเข้าใจกระจ่างกว่านี้ก็สามารถเข้าไปดูคลิปของรูปพี่ๆได้นะครับผมเข้าไปดูของเขาแล้วอาจจะเข้าใจมากกว่าดูของผมครับผมวันนี้ก็ประมาณเท่านี้ครับผมเพราะว่าไม่รู้จะพูดอะไรต่อแล้วแล้วก็อย่างคือสับสนกับตัวเองมากเลยตอนนี้คือยิ่งทําก็ยิ่งงงกับตัวเองครับผมถ้าคลิปนี้อาจจะพอมีประโยชน์ กับเพื่อนเ่อนบ้านผมก็ดีใจมากเลยนะครับผมก่อนอาจะาไปก็เหมือนเดิมครับผมฝาก กดไลค์กดแชร์กด s ั b s c คร b e ช่อง The Bell Channel ที่ u t u b e แลวก็ที่ที่แฟนเพจได้ด้วยนะครับผมมี2ช่องทางแล้วแล้วก็ก่อ,อนจะจากไปวันนี้ขอบคุณสปอนเซอร์ทุกท่านนะครับผมอันแรกนะคะก็พ i ิกล็อกหมูอปดดัปเดตสโลแกนไม่ซื้อไม่เป็นไรกดไลค์ก็พอค่ะก็ขอบคุณโบสวยมากพี่อสอุภวดีอึงชีระเดชบุรคุณใช่ไหมเข้าไปฟังกันได้นะคะพี่อันก็ werewolf Studio Bangko k er, มอร์ฟีลูกมาป่าน้ำดื่มพี่ลินฉายเยน็น ชาเขียววันหวานจ้าโคอีสามารถฝากอู้อาฝากช่องของโคอีได้นะครับผมค่ะก็โคอีเอ่อชื่อโคอี้สตากุยนะคะใน Facebook แล้วก็ในไหนวะวันนี้ก็เท่านี้นะครับก็สวัสดีครับอ้อยูอะอยากหนูเรื่องสีเรื่องสีทำสียังไงเดี๋ยวเราค่อยเจอกันคลิปหน้านะครับผมเพราะว่าเรื่องสีมันเริ่มยากแหละผมอาจจะ อธิบายไม่รู้เรื่องแล้วต้องตามอาจารย์จินกับอาจารย์วัดมาช่วยแล้วครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับและเจอกันใหม่อีีีหน้าครับผมสวัสดีครับค่ะ